คอลลาเจนนะคะ ทานคู่กับอะไรก็ได้ มีช้อนอยู่ในนี้นะคะ1ช้อน ผักมานะคะ ถ้าใครทานคอลลาเจนที่ทำจากปลาน้ำจืดนะคะ เราจะใส่กับ อะไรดี นี่ข้าวต้มนะคะ แกงจืดใส่ได้ไปหมดเลยนะคะโรยกับข้าวก็ได้ค่ะ หรือโกโก้ครัชนะคะ ทานกับน้ำเปล่านะคะ อันนี้น้ำสตรอเบอรี่นะคะ น้ำส้มนะคะ ทานได้หมดเลย หรือโรยกับไข่อย่างนี้ได้นะคะ คอลลาเจนจากปลาค่ะสำคัญต่อผิวผมขนเล็บข้อต่อข้อเข่าข้อกระดูกนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไมคอร่านะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นทานได้เลยค่ะ1ช้อน หรือใครจะผสมกับกาแฟโกโก้ไฟเบอร์ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาเก็บความชื้นแบบนี้นะคะ